อ่ะช่วงที่สองแล้วคุณถนอม
ช่วงที่สองก็ขอทำมาหากินนิดนึง
ขายของเหรอ
อ่ามีหนังสือให้คุณเทพไทยช่วยดูหน่อย
ครับ
นะครับเอ่อเป็นภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ได้มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันมา
ฮะ
นะครับทำเป็นหนังสือสู่ฝันฟ้าวันใหม่
สู่ฝันฟ้าวันใหม่รูปรูปหลวงลุงกำนัน
ฮะ ใช่ครับ
ยืนกำหมัด
อยู่
อยู่
อยู่บนรถ
บนรถแล้วก็แหมตรงนี้ฝีมือคุณตะเกิงก่อนเนี่ยถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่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 ฝีมือคุณตะเกิง
ภาพนี้สวยมากนะ
ผมเข้าใจถ้าผมจำไม่ผิดภาพนี้คือวันที่เคลื่อนจากสามเสนมาปักหลักที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ทิศไตรใช่ไหม
ใช่
โอ้โหแปลว่าองค์ประกอบของภาพเนี่ยแม่แม่มันผมวิจารณ์เหมือนกับตากล้องมืออาชีพเลย
ครับ นะฮะ
องค์ประกอบของภาพเนี่ยครบหมดทุกอย่างเลยนะ เออมีธงชาติเห็นไหมมีนกหวีด
ครับ ฮะ
นะมีกำปั้น
พลัง ที่แสดงถึงความมุ่งมั่นทุ่มเท
อ่าแล้วก็มีพุงนิดๆ <laughs> หลวงลุงตอนนี้ไม่มีพุงนะนะ
ไม่มีแล้วฮะ
เออ slender เลยแหละ
นะ รวบรวมเป็นภาพไว้ทั้งหมดเป็นสมุดเป็นหนังสือภาพนะฮะ
เป็นหนังสือภาพ
เจ็ดร้อยภาพ
โอ้โหนี่คนชอบ
เจ็ดร้อยภาพสามร้อยเก้าสิบบาท
เออมีภาพผมบ้างเปล่าเนี่ยคุณตะเกิง
อ่าแล้วก็เน้นให้มีภาพทุกคนอยู่
ไอ้มีคนตรงนี้
อ่าเน้นเน้นเลย
แล้วเรา
ก็จะได้ซื้อไงเพราะซื้อเพราะมีภาพตัวเองอยู่
อะไรแล้วคนคนตั้งคนตั้งห้าหกล้านคนคุณจะใส่หมดเหรอ
ถ้า ท่านก็ต้องหาให้เจอว่าท่านอยู่ตรงไหน แล้วซื้อไป
ตัวเท่า ตัวเท่ากับ ก้นมดอ่ะ มันจะเห็นได้ไงอ่ะ
<laughs> เออ แต่ก็พยายามจะให้ได้เห็นกันหน้าเห็นตากันมากที่สุดรวบรวมภาพในประวัติศาสตร์เอาไว้
เออ ผมว่าถูกต้องแล้วนะคุณคุณตะเกิงนี่มาถูกทางแล้วทำหนังสือภาพในถูกทางแล้ว
ครับ ฮะ
รู้ใจคนไทย
เพราะ
คือคนไทยไม่ก็ชอบอ่านหนังสือ
มีบทความของอาจารย์สมเกียรติอยู่นิดนึง
อ่า
อ่า
อ๋อแล้วก็อ่านนิดหน่อยก็จะต้องเกียรติไม่เป็นไร
มี แล้วก็มีข้อเสนอของกปปสแนวทางของการปฏิรูป
ก็มีบ้าง
เป็นองค์ประกอบ
องค์ประกอบถ้าเป็นแกงก็พอใส่น้ำพอคลุกคลิกคลุกเคลียก
ฮะ
เออให้มันพอโอเค
ไม่ติดคอ
ไม่ติดคอแต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่ดูรูป
ครับ ดูรูป
ผมเห็นแล้วโดยส่วนใหญ่นะ
และรูปที่ดูนี่ต้องดูไว้ให้ตัวดูหารูปตัวเองก่อนนะ
อ่าตัวเองก่อนดิไอ้รูปตัวเองก่อนดิ
รูปเพื่อนผ่านไปก่อนผ่านไปก่อน
แม่ไอ้ลูกหมีรูปนี้ขอให้ลูกหมีทำปากมันไปไอ้ไอ้ไอ้หนูนุ้ยเจ้า <laughs> ยื่นปากมาหนูนุ้ยเลยลูกหมี
เดี๋ยวเราทำเสียงตามปากนี่ดูดิ
เออ <laughs> เหมือนเลยอ่ะ นี่แหละแล้วก็จะเห็นว่านี่นี่กนก
เออ
อ่านี่คุณพรเทพ
ฮะ
นี่คุณเข็ม
ครับ
โอ้โหนี่เขาเรียกเซลฟี่ใช่ไหมเนี่ย
เออเซลฟี่
ภาพเซลฟี่
ภาพแบบนี้จะบรรจุอยู่
เออดีว่ะ
เนี่ยยกตัวอย่างให้
แล้วคุณถ้าหากว่าอยากจะให้ขายดีนะผมบอกคุณตะเกิงเคล็ดลับนะคุณตะเกิง
ทำไงฮะ
ใส่รูปผมเยอะๆโอ้แฟนคลับแม่ยกผมมหาศาล
เออขายดีเหรอ เหรอฮะ
มีถึงเมืองนอกเมืองนา
เอ
โดยเฉพาะ
อ
คุณสาคุณตุ๊กนี่นะ
ครับ
ที่อยู่เมืองนอกนะคุณ
คนเดียวก็สั่งเป็นพันแล้วใช่ไหม
คุณตั๊ก เออพี่เพน
อืม
เออแล้วก็คุณย่าผมเนี่ยผมนึกถึงคุณย่าเนี่ยคิดถึงคุณย่าผมมากเลยคุณย่าสิริจันทร์
ครับ
คุณย่าสิริจันทร์เนี่ยซื้อและผมเผลอๆเนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลังได้ด้วยนะ
อ่าข้างหลังนะ
อ่า ข้างหลังเนี่ยเป็นคุณย่าสิริจันทร์เนี่ยบอกบริษัท ของลูกชายเป็นได้เลย
เป็นสปอนเซอร์
ยักษ์ใหญ่เลย
ได้เลย
เออได้เลยนีุ่
นะฮะเพราะงั้นค ณผู้ชมจองก่อนนะครับเราจะไม่ไม่พิมพ์ก่อนขายนะฮะแจ้งความจำนงจองก่อนนะครับ
จองก่อนเลย จองก่อน
ขออีกเล่มหนึ่งนี่ผมเขียนเอง
อ๋อ
ลงจากเวทีกปปสมาก่อนที่บลูสกายจะออกอากาศอีกทีก็เขียนหนังสือเล่มนี้เล่มหนึ่ง
เรื่องเรียนน้ำเหรอ
เขียนน้ำ
เรื่องทุเรียนน้ำ
ฆ่ามะเร็ง
โอ้ทุเรียนน้ำของคุณถนอมเนี่ย
ฮะ
นี่ที่ผมอยู่ไม่เป็นมะเร็งนี่สงสัยเพราะผมกินเรียนน้ำแต่เด็กหรือมั้งคุณถนอม
<laughs>
<laughs> ผมกินเรียนน้ำแต่เด็กแล้วอยู่หลังบ้านอยู่
คนบ้านเราไม่รู้จักสรรพคุณว่ามันฆ่ามะเร็งได้
จริงเหรอ เอาเหรอ
ไปรู้เรื่องนี้หลังจากอเมริกาเขาใช้ได้ไปได้ผล
เหรอ
แล้วก็มีการจำหน่ายขายทั่วโลกนะไอ้ไอ้พืชชนิดนี้เพราะว่าต้นกำเนิดมันอยู่โน่นป่าเมซอนโน่น
ครับ แล้วมันมา
อเมริกาใต้
แล้วมันมาดอนโนดได้ไงอ่ะ
มาตอนยุคสมัยล่าอาณานิคมไง
มากับตาผมมึง
มาพวกฝรั่งสมัยโน้นแหละมาแล้วก็คงเอามากินแล้วก็มาปลูกเอาไว้
ฮอลันดาโปรตุเกสอ่ะ
ใช่ทำนองนั้นใช่
มาพร้อมมากับตูนิเซียพร้อมคุณตาผม
ฮะเพราะฉะนั้นใครที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งอ่านเป็นคู่มือและท่านจะยิ้มได้ว่าท่านจะไม่ได้ป่วยเนี่ยคือป่วยป่วยแต่ว่าถามว่ายิ้มได้ก็คือว่าทำใจและเข้าใจได้แล้วรู้ว่าคนที่จะรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งได้ดีที่สุดคือคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งไม่ใช่หมอและไม่ใช่พยาบาลและไม่ใช่ญาติที่บ้าน
ครับ
อ่านและทำความใจให้รู้ว่าพออ่านเสร็จปั๊บจะรู้ว่าควรกินอะไรที่กินแล้วไม่เป็น
ครับ
ถ้าเป็นแล้วควรจะกินอะไรแล้วต้านและสามารถควรจะกินอะไรที่รักษาและถ้าคุณเทพไทยจะต้องไปเยี่ยมคนป่วยนะ
ฮะ อืม ฮะ
จะรู้เลยว่าจะซื้ออะไรไปเยี่ยมเขา
เหรอ
ระหว่างจะซื้อของไปเยี่ยมให้เขากินแล้วก็สุขภาพดีกับสอง ซื้อของไปเยี่ยมเขาและให้อาหารกับมะเร็งทำให้เขาตายเร็วขึ้น
อ๋อบางบางอาหารบางอย่างเนี่ยเป็นอาหารอนุชาของมะเร็ง
ซื้อนมวัวเนี่ยคนกินเป็นมะเร็งและกินข้าวไม่ได้ซื้อนมไปฝากก็เรียบร้อยครับ
เหรอ
อ่า
เพราะว่ามะเร็งชอบนม
นมวัว
เออว่าแล้วทำไมมะเร็งมันชอบกินเต้านม
อ่า <laughs> มันเกี่ยว
<laughs> เออมันเกี่ยวกันไหม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เออแล้วผู้หญิงชอบเป็นมะเร็งที่เต้านมแสดงว่ามะเร็งชอบกินนม
มะเร็งเต้านมใช่ อ่าเพราะงั้นรู้จักทั้งมะเร็งว่ามันต้นเหตุสาเหตุจากอะไรและวิธีการจะกินต้านยังไงกินรักษายังไงและทำไงใจสุขภาพดี
ครับ
ที่บลูสกายสั่งซื้อได้รายได้บลูสกาย
นี่แสดงว่าสมัย
ร้อยละเก้าร้อยเก้าสิบบาทเดี๋ยวเซ็นชื่อไว้ให้ด้วย
เอ่อสมัย โบราณนะ
ฮะ
แถวบ้านผมไม่มีใครเป็นโรคมะเร็งเลยไม่มีใครรู้จักโรคมะเร็งนะเมื่อก่อนนะ
ฮะน้อยน้อย
เพราะว่ากินเรียนน้ำเนี่ยข้างที่ปากบ่อน้ำผมเนี่ยมีมะเร็งมีไอมีเรียนน้ำเนี่ยทุเรียนน้ำเออ
เขามีกันทุกบ้านเมื่อก่อน
ผมนึกว่าเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยกินแล้วเนี่ยรสชาติมันเหมือนกับน้อยหนาคล้ายๆน้อยหนา
เปรี้ยวๆ หวานอมเปรี้ยว
เออเละๆนิดหน่อยแบบขาวๆ
ใช่ ครับ
แล้วบ้านผมมันอยู่ ลุ่มน้ำปากพนังมันไม่มีทุเรียน
ฮะ
ถ้าทุเรียนมันตั้งแถวภูเขาแถวพรหมคีรีลานสกาฉวางทางนี้ซีกภูเขา
เออ อ่า ครับ
ผมก็จะกินทุเรียนนู้นได้ไงก็กินทุเรียนน้ำนี่แหละ
ใช่ไหมฮะ
ให้มันได้สักทุเรียนหนึ่ง
ก็เคยหลอกสาวไม่ใช่เหรอ
อะ
บอกบ้านพี่ทำอะไรบอกทำสวนทุเรียนพาสาวไปดูนั่นไงชี้อยู่ข้างคอกเป็ด
อ่า ก็ไปเต็มเลย
ทุเรียนน้ำนี่แหละ
ทุเรียนน้ำทุเรียนน้ำหายากไหมบ้านผมนี่ยังไม่มีเลยเนี่ยผมจะไปดูหน่อย
<laughs> เดี๋ยวนี้มันตัดทิ้งหมดนะฮะ
เออเสียดายอ่ะ
อ่า
เออรณรงค์หน่อยดิเดี๋ยวบอกนายกอบจมาโนชเสนพงศ์ผมไปรณรงค์ปลูกทุเรียนน้ำดีกว่า
มีไว้ถ้าคุณมีไว้หนึ่งต้นที่บ้านเลี้ยงได้ทั้งครอบครัวเพราะเกาเบาหวานน้ำตาลความดันนี่ได้หมด
ได้หมด
กินเอ่อถ้าเบาหวานเนี่ยนะกินแล้วเหมือนลงลิฟต์เลย
เหรอ
คือน้ำตาลจะลงได้เห็น
ยังลงวูบเลยอ่ะ
ใช่เพราะงั้นมันมันเป็นยาสมุนไพรปลูกไว้หนึ่งต้นรักษาได้คนทั้งบ้านปลูกไว้สองต้นรักษาได้ทั้งหมู่บ้าน
โอ้โห แต่งั้นผมไม่ต้องกินอย่างนี้เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยหวานอยู่แล้ว
ฮะ <laughs> ไม่เป็นอยู่แล้วใช่ไหม
เออผมไม่หวานเนี่ยเราพูดจาเห็นไหมนะไม่หวาน
เออ ครับ
เออเพราะพวกหวานหวานเนี่ย เออแบบว่าพวกหวานแบบอาจารย์จักรอะไรเงี้ยต้องกินนะเพราะหวานเจี๊ยบเลยอาจารย์จักรอะมดขึ้นเลยนะ
นะฮะ เป็นอะไรเป็นเบาหวานเนี่ย
ความพูดแกหวานเห็นไหมเออแม่ยกแกเนี่ยนะกนกวงรัตนกุลเนี่ยหวานเจี๊ยบ
ตอนเจี๊ยบ
อันนี้ต้องกินนะกนกมันเบาหวานขึ้นตายหรอกไม่กินน่ะ
<laughs> เออ
อย่างเราไม่เป็นไรเราขมอยู่แล้ว
อ้าวทั้งสองเล่มนี้โทรมาที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
อ่ะอุดหนุนกันไป
นะครับ อุดหนุนกันนะครับ
นะครับอืม
ถ้าจะไปซื้อที่ร้านหนังสือทั่วประเทศก็มีนะแต่ว่า
มีแล้วเหรอ
อ่ามีมีมีจำหน่ายไอ้นี้มีจำหน่ายที่ร้านหนังสือทั่วประเทศของดวงกมล
ยกเว้นยกเว้นเซเว่นเซเว่นไม่มีใช่ไหม
เซเว่นไม่มี
เพราะว่าเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแต่ว่าถ้าถ้าซื้อซื้อที่ร้านอื่นนี่บลูสกายไม่ได้ตังค์แต่ถ้าซื้อที่นี้ก็สนับสนุนบลูสกาย
ครับอ๋อ เอาจะช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
อ่าศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ห้าห้า
อืม
ห้า นะครับ
ครับ
ของกาแฟดำนิดหน่อยแล้วกัน
กาแฟดำ
ทำไมนิรโทษกรรมจึงกลายเป็นหัวข้อต้องห้าม
โอ้
และวันนี้หนูหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวแล้วนิรโทษกรรมนี่กลายเป็นเรื่องสุดท้ายที่จะต้องพูดกันเลยนะ
คือต้องทำเลย
ฮะ
แต่ว่าเมื่อคืนผมดูพีทีวี
ครับ
ผมว่างผมก็ดูพีทีวีเข้าใจตรงกัน
ชอบดู ชอบดูเขานะ
ดูณัฐวุฒิณัฐวุฒิ <laughs> พรรคพวกกันเนี่ยคนบ้านเดียวกันก็ต้องดูกันหน่อยมันคิดอย่างไร
<laughs> คิดถึงกันเหรอ
เออมันนี่โอ้โหแม่งสุดขั้วเลยนะ
ฮะ
มันบอกว่าให้ท่านประยุทธ์เนี่ยนั่งเครื่องบินมาจากเกาหลีแล้วบนเครื่องบินให้เขียน
ฮะ
ใช้มาตรา สี่สิบสี่เขียนนิรโทษกรรมเลยเออเป็นนิรโทษกรรมฉบับบนอากาศมันว่าอย่างนั้น
ครับ นะฮะ คิดบนเครื่องบิน
เออแล้วมันบอกมันสนับสนุนเต็มที่
นี่แนวคิดทักษิณคิดบนเครื่องบินนะ
เออแบบคิดแบบเดียวพวกลูกน้องกับลูกพี่ไงคิดเหมือนไง
เอ อ
แล้วก็ให้ทักษิณไอ้ประยุทธ์เนี่ยนิรโทษกรรมแล้วมันบอกมันสนับสนุนเต็มที่โอ้มันบ้านผมก็ได้ออกหน้าออกตาเลยแหละ
ฮะ ครับ คือเขายังต้องการแบบสุดซอยอยู่
อยากตัวสั่นเลยอ่ะอย่างนี้เลยอ่ะ
คนที่บอกว่าอยากสุดซอยคือคุณสุรพงศ์บอกเอาก็คือเนเธอร์ให้หมด
ครับ
แต่ถ้าถามว่าเอาถ้าอยากให้นิรเทศก็ลองพูดมาดูซิว่าให้ตรงไหนและอะไรไม่ให้ก็ให้ชัด
เอาหลังๆนะอย่าเสียของ <laughs> อย่ามันแตกแยกกันซะก่อนก็เรียกอย่าลายโรงซะก่อนอย่ารื้อโรงซะก่อนอย่าลายโรงซะก่อนเขากำลังลายเคงเขากำลังที่จะปฏิรูป
ลายเคงลายเคง เออ ฮะ
ด้านต่างๆอยู่ และกำลังเข้าได้เข้าเข็มกำลังไปด้วยดีแล้วคุณเอาเนี่ยโทษกรรมมาหรือมาลายโรงมาลายเคง
ครับ ครับ
อย่างนี้ได้ยังไงไม่เอาไว้หลังสุดแบบคุณอภิสิทธิ์ว่าทำเรื่องอื่นก่อนไอ้นี่ค่อยว่ากันไอ้เรื่องอื่นเสร็จ
นี่ นี่ถ้าเรียกว่าคำถามนักข่าวก็คือว่าเป็นคำถามวงแตก
อืม
เขาถ้าคุณจะไปถามคำถามถ้าสมมุติเจอนายกปั๊บนานๆเจอทีนะแล้วจะต้องถามสำคัญหลายเรื่องนะ
ฮะ ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่นักข่าวคนหนึ่งพูดนักข่าวคนใดก็ตามที่ถามเรื่องคำถามวงแตกขึ้นมาเป็นคำถามแรกในเพื่อนด่ากันทั้งเปิงเลย
เออ
ว่าเฮ้ยทำไมมึงไม่ถามคำถามสุดท้าย
เออชงก่อนหวานหวานก่อนเอออ่ยากขมชงให้ดีๆก่อนแล้วพอชงกินกันจนเบื่อแล้วก็วงแตกก็ไม่เป็นไรนี่
เอ อใช ฮะ ครับ ฮะ
เออก็เหมือนเรากินข้าวอ่ะคุณถนอม
ครับ
เราก็กินแกงกำลังกินพอกำลังจะอิ่มแล้วเนี่ยใครจะเตะสำรับก็ไม่เป็นไรล่ะมันอิ่มแล้ว
ไม่เป็นไร เออ
ไอ้นี่ก็เหมือนกันแหละ
อย่าไล่เคงเพื่อนเสียก่อน
เออเอาก็เอาไว้หลังสุดนะคุณณัฐวุฒิ
ครับ เรื่องของราคาน้ำมัน
อืม
ที่วันนี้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 นะ
ครับ
ราคาน้ำมันในตลาดโลกนี่ลดลงมาต่ำกว่าหกสิบเหรียญนะนะ ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลก ห้าสิบเก้าจุดเก้าห้า เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรล
ครับ
บาร์เรลหนึ่งมีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าลิตร
อืม
จะได้เข้าใจว่าบาร์เรลมีจำนวนเท่าไหร่นะไอ้คำว่าบาร์เรลมาจากถังเบียร์สมัยโบราณนู่นนะแต่ละประเทศบาร์เรลก็ไม่เท่ากันเพราะถังเบียร์ไม่เท่ากันอีก
อืม ครับ อืม
นะครับแล้วก็ได้ถามเมื่อเช้านี้คุยกับถามนี่แหละถามที่มีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์ถามในที่ประชุมครม.ว่าทำไมราคาน้ำมันในตลาดลดลงแล้วทำในในบ้านเราถึงไม่ลดตามราคาน้ำมันในตลาดโลก
ครับ
เมื่อเช้าก็เลยถามคุณณรงค์ชัยว่า ท่านประยุทธ์ถามเรื่องนี้จริงไหมในที่ประชุมครม.แกบอกไม่จริง
อืม
ไม่จริงแล้วความจริงคืออะไรความจริงแกบอกว่านี่ท่านพูดนะความจริงก็คือว่าพลเอกประยุทธ์บ่นให้ฟังว่าชาวบ้านบ่นมาว่า ทำไมราคาน้ำมันตลาดโลกลดลงแล้ว ในบ้านเราถึงไม่ลดนี่ชาวบ้านบ่นให้ฟังแกว่างั้นนะ
มันไม่เหมือนกันเหรอกับประยุทธ์ถาม
แกบอกว่าไม่จริง แกบอกว่าเนี่ย
หางหางตะกั่วกับหางแลนก็หางเหมือนกันแหละ <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันคุณประยุทธ์บอกชาวบ้านพูดกับคุณประยุทธ์ถาม
เออ ฮะ
มันก็พอๆกันคุณประยุทธ์ต้องการคำตอบ
ครับ
ว่าทำไมน้ำมันดิบมันลดและน้ำมันหน้าปั๊มเนี่ยมันไม่ลด
ครับ และคำตอบที่ได้ก็ไปต้องอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจเออนี่ซึ่ง
เออ ก็แค่นั้นแหมคุณณรงค์ชัยทำมันไม่รู้เรื่อง
ครับ ที่สุดแล้วก็ขึ้นต่อนะ
ฮะ จะขึ้นน้ำมันอีกอ่ะ คือ <laughs> น้ำมันจะลดถูกกว่าน้ำอยู่แล้วตอนนี้ <coughs> ใช่ไหมเออน้ำมันจะแพงกว่าน้ำมันอยู่แล้วแล้วคุณจะทำอะไรอีกอ่ะ
อ๋อ คิดคิดต่อเนื้อน้ำมันเนี่ยนะ
อืม
เอางี้ ร้อยห้าสิบเก้าลิตรต่อบาร์เรลใช่ไหม
ครับ
น้ำมันดิบนะ
อ่ะ
คิดเป็นเงินไทยเป็นเงินบาทก็ประมาณตอนนี้มันห้าสิบตีซิว่าหกสิบ ก็สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นแปดพันเนี่ยไปซื้อน้ำได้กี่ขวดอ่ะ น้ำมันแพงกว่าน้ำนะไอ้น้ำแพงกว่าน้ำมันนะ
เออน้ำน้ำนี่โดยเฉพาะเออน้ำน้ำ
อยู่ที่อยู่ที่ว่าไปซื้อที่ไหนด้วยใช่ไหม
เออแล้วน้ำอะไรด้วยเออถ้าน้ำก๊อกมันถูกอยู่แล้วไอ้นั้นถัง
เออ ฮะ
<laughs> เกลอนใหญ่เงินสิบบาทได้มึงห้าบาทสองบาท
ใช่
ถ้าไปซื้อน้ำประปาก็ ลูกบาศก์เม็ดละ เจ็ดบาท
อันนั้นถูกหน่อย
ถูกกว่าอีกอืม
ครับ อ่ามีคอลัมน์อะไรดูอยู่เนี่ย
คอลัมน์อยู่ก็ผมก็กับแกล้มการเมือง
ครับเดลินิว
เออเดนิวแหละเราก็ต้องว่ากับแกล้มการเมืองคือผมประเภทคนที่มันประเภทชอบหมอดูผมก็แวบไปเห็นเรื่องเขาบอกย้อนรอยคำทำนายของโหน โหน
ผลอะไร
โสรัจจะนวลยูเออคือเขาบอกว่าโหนโสรัจจะได้ทำนายการเมืองไทยไว้
ครับ
นะในปีหน้าว่าในทำนองว่าไม่ดีนัก
ผล ครับ
ย้อนรอยเมื่อไปต้นปีนี้โหนโสรัจจะได้ทำนายไว้ว่านะก็มีคำทำนายว่าพฤศจิกามีการจะมีการลอบวางระเบิดที่ร้ายแรง
อืม
ไม่มีมาก่อนในสามจังหวัดจริงเปล่าเนี่ยมีได้ป่ะ
ฮะ
การเมืองจะระอุเพราะความวู่วามของนักการเมืองปากพร่อย
ฮะ
อ่าใครว่าจะว่าเฉลิมเหรอ อะไรความยั่วยุของของผู้ประสงค์สร้างความแตกแยกกลางเดือนจะมีรถไฟชนกันตกรางกันคนตายนับร้อย
<laughs> โอ้
น้ำป่าจะไหลหลากจากเหนือใต้ส่งผลให้เกิดความเสียหายทรัพย์สินชีวิตเชียงใหม่ลำปางอุตรดิตถ์แพร่อันนี้ที่แผ่นดินไหวอะไรหรือเปล่า
ผมว่าแกพูดถูกอยู่เรื่องหนึ่งนะที่พูดมานะน้ำป่าจะไหลจากเหนือลงใต้มันถูกก็ไม่มีจากใต้ขึ้นเหนือหรอก
อะไร อ่าแกตายถูกอยู่แล้ว
<laughs>
จะเกิดขึ้นยักษ์สึนามิเข้าถล่มฝั่งอันดามันอีกราชีวิตคนนับแสนจริงเหรอเนี่ย
ฮะ โอ้
เดือนพฤศจิกายนนะเดือนสุโรสำหรับคนไทยจะเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ใต้ฝุ่นเข้าถล่มภาคใต้เกิดความตกยากลำบาก
ครับ
ไม่จริงยังไม่จริงนะนี่หิมะจะตกในเมืองไทย
นี่ถ้าฟังแก ฟังแกต้องอพยพหมดเลยนะเนี่ย
เออส่วนธันวาคมนี้ทำนายว่าเดือนพฤหัสย้ายเข้าราศีกรกฎวันที่ยี่สิบห้าธันวานี้ เดือนนี้จะระวังจะเผชิญความตกยากต่อไปมิตรของประชาชีพจะอาละวาดโรคร้ายระบาดหนัก ความกันดารจะเข้ามาประชาชนอดอยากข้าวยากหมากแพง
ฮะ
อันนี้ก็ไอ้นี่ราคายางน่าจะถูกอยู่บ้างนิดหน่อยบุคคลสำคัญระดับสูงจะเจ็บป่วยและเสียชีวิตและในที่สุดการเมืองก็จะผันผวน
ครับ
รัฐบาลจะเผชิญวิกฤตอย่างหนักในช่วงปลายเดือนโลกจะเข้าสู่ยุคเข็นวิกฤตเขม็งเกลียวที่สุดเกิดสงครามนับตั้งแต่สงครามโลกตามมาประเทศไทยก็ดึงเข้าสู่เกี่ยวข้องกับสงครามที่ยืดเยื้อถึงปีหน้าโอ้โหมันตามไม่ดีเลยสักอย่างเหรอเนี่ย
โอ้ ไม่มีอะไรดีเลยหมอ
โอ้โห
ชี้ว่าไม่ดีเลยจะแก้ยังไงก็ต้องบอกด้วย
เออผมผมอะไรนี่มัน
อืมแต่ถ้าไปดูหมอวารินไม่มีปัญหานะ
นะครับ
เออก็เราดูดูได้ว่าเราเราดู
หมอวารินก็บอกว่านายุทธผมยังอยู่ยาว
อยู่ยาวสองปีอย่างน้อย
เออหมอฟองสนาน
ฮะ
เออแกเออหมอฟองสนานแกก็
อยู่ยาวไหม
คือแกก็ แกแกว่าอยู่ยาวดูเหมือนกันหมอหมอฟองสนานอ่ะอ่า
เออฮะฮะฮะ
เออ
แสดงว่าอยู่ดีแต่ถึงอยู่ยาวอ่ะ
เออ แต่หลวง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 ปู่กัสสปะแกดูแล้วผมเชื่อหลวงปู่กัสสปะผมไม่สนใจแล้วเออดูแม่น
นะฮะ อ่ะก็พิสูจน์พิสูจน์กันในอนาคตอันใกล้
เออดู
นะครับเวลาหมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
อะไรว่าได้คอลัมน์เดียวหมดแล้วคอลัมน์ครูบูลผมนี่แม่ผมจะอ่านให้แกหน่อยก็ทริปการเมืองหุ่นดีเออขึ้นให้แกหน่อยที่เอออุครูบูลอุทัยเวียนกุลไงสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลตอนนี้ไปไปเป็นนายกสมาคมเหมือนกันนายกเหมือนกัน
สมบูรณ์อุทัยเวียนกุลเหรอ ฮะ ฮะ
นายกปีนหน้าผา
แล้ว
กีฬาประเภทไหนผมเพิ่งเห็นเนี่ย
ปีนหน้าผาปีนหน้าผาไตเออ
เออ แกเป็นเป็นนายกสมาคมกีฬาปีนหน้าผา
ฮะ
ไอไอไอวันก่อนที่ไปปีนหน้าผาแล้วเชือกขาดอยู่ที่เกาะล้านอ่ะ
ใช่ใช่
อันนี้ลูกน้องครูบูลนี่เปล่าครูบูลไปเวียนคุณหรือเปล่าที่ฝรั่งอ่ะ
<laughs> ต้องเอาไปเอาฮอไปเอาลงมาเลย
เอาหอตานเรือไปรับมา
เออ
อันนี้หรือเปล่า
ฮะ
อันนี้แกบอกลดพุงเออยุบจริงเออแสดงว่าแกบอกว่าแกเล่นนานแล้วพุงแกไม่มี
ครับ อ่า
อันนี้พุงไม่มีอดอยากหรือพุงไม่มีคือไม่ได้เป็นสสอดอยากหรือพุงไม่มีเพราะออกกำลังกายครูบูล
คนมีพุงนี่เล่นกีฬานี้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะน้ำหนักมันเยอะเพราะงั้นต้องลดพุงนั่นแหละถึงจะปีนขึ้นได้
คนมีพุงก็เล่นได้อย่างเดียวกีฬา
เล่นอะไรฮะ
มวยปล้ำ อย่างอื่นนี่ผมเห็นแล้วเนี่ยนะหุ่นสเลนเดอร์ทั้งนั้น
<laughs> เออ
เออมีกีฬามวยปล้ำกีฬาเดียวที่มีพุงแล้วเล่นได้อยู่
คือเราคนอ้วนกลายเป็นคนตัวเล็กเพราะกีฬามวยปล้ำเนี่ย
ตัวคนสองสามร้อยโลนู่น
ใช่นะครับก็คงได้ตามนี้นะครับสำหรับการวิเคราะห์คอลัมนิสต์ในสุดสัปดาห์ละ
เออ หมดแล้ว ก็ขอให้มีความสุขกับวันหยุด
ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
พบกันใหม่วันจันทร์
วันจันทร์ครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ